สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอที่ดิน อยู่แถววัดหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่าค่ะทุกท่านอยู่หน้าถนนเข้าออกแค่ตนเองเท่านั้นนะคะ อยู่ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์ 300 เมตรค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านที่พักอาศัยปลูกห้องเช่าหรือว่าทำบ้านสวนนะคะ เนื้อที่ขนาด 117 ตารางวา อยู่ใกล้นิคมปิ่นทอง อยู่ใกล้นิคมแหลมฉบัง อยู่ในเขตของชุมชน อยู่ใกล้บิ๊กซี โลตัส CJ มีน้ำประปา มีไฟฟ้าพร้อมค่ะ เหมาะแก่การทำสิ่งปลูกสร้างและกิจการห้องพักห้องเช่าต่างๆนะคะ ราคา 1,900,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ราคานี้สำหรับท่านใดสนใจแปลงนี้สามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงและติดต่อสอบถาม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ นัดล่วงหน้าและไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โนะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ